สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ผมยืนยันนะแก้ได้ แต่ขอให้คนที่ รับผิดชอบเนี่ยต้องตั้งใจจริง คือผมเห็นหน้ารัฐมนตรีรายกระทรวงแล้วผมแม่ง อยากย้ายบ้านมาอยู่เมืองนอกมากแล้ว นะฮะเอาเงินตรงนั้นน่ะที่หมดเป็นร้อยล้านที่ไปจ่ายค่ารถไฟฟ้าฟรีไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะไปทำระบบ alert แจ้งเตือนให้โรงเรียน ทั้งประเทศได้รู้ว่าต้องทำยังไงกับเด็กๆเมื่อค่าฝุ่นสูงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นะครับ ก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันบ่น สูงเนี่ย ผมก็โทรเข้าไปที่ เขาเรียกอะไรทีมงานของผู้ว่ามารอบหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ได้รับคำตอบที่ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ มาก่อนแต่ยังไม่อยากจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสรุปคือผมว่า คล้ายๆว่าจังหวัดเองก็ไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องมาตรการการรับมือกับฝุ่นโดยเฉพาะกับเด็กๆนะครับ สิ่งที่เขาแจ้งมาก็คือเขากำลังจะมีการประชุมกับเขาเรียกอะไร ศึกษาธิการจังหวัดอะไรสักอย่างอะที่ดูพื้นที่การศึกษาในจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับ ผมโทรไปวันศุกร์เขาบอกเขาจะประชุมวันจันทร์โอเคเราก็รอว่าผลการประชุมออกมาแล้วมันคงมีมาตรการอะไร ที่เป็นรูปธรรมบ้างแหละนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย2 อาทิตย์ที่ผมเฝ้าดูอยู่นะครับก็ปรากฏว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับเด็กๆก็ยัง ต้องเข้าแถว ทุกวันที่ค่าฝุ่นสูงเหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เลย เช้านี้ก็เลยโทรเข้าไปที่ศึกษาธิการจังหวัดก็ไม่ได้คุยกับตัวท่านหรอกนะฮะก็คุยกับทีมงานก็ถามเขาว่าปรากฏ ถามเขาว่าสรุปคือที่ประชุมกันมันประชุมเรื่องอะไร ได้ผลยังไงบ้างนะครับ ก็กลายเป็นว่าแนวทางจากการประชุมของผู้ว่ากับศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยก็คือ ให้โรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ย ไปประชาสัมพันธ์ไปทำความเข้าใจกับเด็กๆให้รู้ว่าเวลาฝุ่นสูงเนี่ยมันต้องรับมือยังไง ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ <laughs> แต่ว่า เอ้ยมันทำได้แค่นี้เองเหรอคือ แล้วมันย้อนแย้งอ่ะคือฝุ่นสูงบอกให้เด็กใส่แมสงดกิจกรรมกลางแจ้งแต่ โรงเรียนยังให้เด็กเข้าแถวอยู่อ่ะนึกออกไหมส่วนตัวผมเนี่ยไม่โทษโรงเรียนเลยนะครับ ตอนโทรไปหน่วยงานไหนก็ไม่พูดชื่อโรงเรียนเลย ที่ลูกเรียนอยู่เนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้มัน เป็นประเด็นว่าไปคอมเพลนใครนะครับถ้าผมจะโทษนะ ผมโทษรัฐบาลมากกว่า ในที่นี้ผมมองว่า รัฐบาลเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าโรงเรียนทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยในประเทศเรามันเยอะมากมันเยอะมากมายไม่รู้จำนวนนะแต่เป็นพันเป็นหมื่นแห่งเนี่ย การที่เราจะ ไปคาดหวังให้แต่ละโรงเรียนเนี่ย เข้าใจเท่ากัน และปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องทุกครั้ง ที่ฝุ่นสูงบ้างไม่สูงบ้างแต่แต่ละวันเนี่ย มันยากนะครับการที่จะไปให้ใครมานั่งมอนิเตอร์และตัดสินใจทุกวันมันยาก ดังนั้นเนี่ยทางออกมันคือส่วนกลางเนี่ยจะต้องมีทิศทาง มีการกำหนดทิศทางที่ถูกต้องให้กับโรงเรียนทั้งประเทศเลยครับ ผมก็เลยโทรเข้าไปที่กระทรวงศึกษาธิการด้วยเมื่อเช้านะครับก็ พี่ นายกก่อนเลยนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นผู้บริหารสูงสุด มีอำนาจสูงสุดขณะเดียวกันต้องรับผิดชอบสูงสุดด้วยถามว่าวันนี้ นายก เข้าใจอะไรบ้างกับสถานการณ์ฝุ่น หรือว่า คิดว่าตัวเองสั่งการมอบหมายแต่ละกระทรวงแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรต่ออย่างนั้นเหรอครับ นายกมีลูกอาจจะยังเล็กอาจจะยังไม่ได้ไปโรงเรียน อาจจะยังไม่เข้าใจหรือเปล่า ถ้ามองแง่ดีอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่า วันนี้โปรดเข้าใจไว้ด้วยว่ามีเด็ก มากมายนะครับที่ยังต้องเผชิญกับฝุ่นทุกเช้าที่โรงเรียน กรณีที่ให้อำนาจโรงเรียนเอกชนในการสั่งหยุด รวมถึงโรงเรียนรัฐบาลด้วยใช่ไหมในกรุงเทพเนี่ยสามารถสั่งหยุดสั่งปิดได้เนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ แต่มันยังมีข้อถกเถียงว่าฝุ่นแค่ไหนถึงจะหยุด หยุดแล้วผู้ปกครองจะโอเคไหมใครจะดูแลเด็กๆที่บ้านเพราะเขาต้องไปทำงาน โอเคแหละถ้าเรื่อง ที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ว่าอันไหนหยุดไม่หยุดมันยากเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันควรจะมีเกณฑ์ว่าถ้าฝุ่นเท่านี้ ทุกโรงเรียนต้องงด การเข้าแถวตอนเช้า กลางวันและเย็นด้วยบางทีพักเที่ยงก็ต้องมาเข้าแถวอีกรอบก่อนขึ้นห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันงดให้หมดเลยแล้วก็ งดกิจกรรมกลางแจ้งทั้งหมดที่นอกเหนือจากเข้าแถวด้วยเพราะที่ผมเห็นเนี่ยมันยังมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นที่เป็น outdoor ผมขับรถทุกเช้าเนี่ยผมจะเห็น โรงเรียนหลายแห่งทางผ่านนะครับทั้งรัฐและเอกชนเนี่ย เขาก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเขาไม่รู้ไม่เข้าใจเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่เริ่มต้นจาก ส่วนกลางในที่นี้ก็คือกระทรวงศึกษา ซึ่งควบคุมโดยรัฐมนตรี เหนือไปกว่านั้นคือนายกเนี่ยถ้าคุณไม่มี direction สั่งลงมาเนี่ย มันไม่มีทางที่โรงเรียนทั้งประเทศเนี่ย จะสามารถปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องได้เลยนะครับ วันนี้นายก ไม่รู้ปัญหาด้วยซ้ำสั่งการไม่ต้องพูดถึง นะครับ ไล่ลงมาคือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา เอาตรงๆนะถ้าเป็นผมนะ ผมสั่งการอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับผมไม่ใช่คนเก่งนะผมเป็นคนโง่เลยคนหนึ่งแต่ผมสามารถสั่งการอะไรได้ดีกว่าที่จะให้ เด็กๆทั้งประเทศต้องมาเข้าแถวดมฝุ่นสูง180อย่างนี้มันดูโง่มากๆเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น โง่มากๆนี่คือไม่รู้จะด่าใครดีนะครับแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ดูแล้วเนี่ยมัน เฮ้ย คุณไม่รู้จริงเหรอว่าฝุ่นสูงขนาดนี้ คนมันไม่ควรที่จะอยู่ outdoor แล้วอะ แต่ทำไมยังต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำซากทุกปีเลยนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าแบบ ทุกสิ่งอย่างมันต้องมา perfect อะไรที่กระทรวงศึกษาธิการหรือว่าที่รัฐบาลชุดนี้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย แค่มีการสั่งการโรงเรียน ให้งดเข้าแถวเด็กเนี่ยมันคงไม่ยากเกินไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ทำได้เลยนะครับแล้วก็ถามว่าในการสั่งการเมื่อกี้ผมเช็คกับทาง ผมโทรเข้าไปที่สำนักรัฐมนตรีศึกษาแล้วก็โทรเข้าไปที่หน้าห้องรัฐมนตรี นะครับ เขาบอกว่าเวลาที่จะสั่ง การอะไรสักเรื่องหนึ่งอ่ะมันต้องเป็นลำดับ เขาเรียกอะไรเป็น layer เช่น จากสมมติ ส่วนกลางที่กระทรวงที่รัฐมนตรีมีนโยบายอะไรเนี่ยมันก็จะสั่งไปที่หน่วยงานนึงหน่วยงานนั้นก็จะมี under ของเขา under ของเขาลงมาอีก 2-3 ชั้นน่ะกว่ามันจะถึงโรงเรียนกว่าคำสั่งนั้น แนวนโยบายนั้นจะไปถึงโรงเรียนต่างๆทางออกง่ายมากเลยครับ ในการสั่งการเชิงวิชาการคุณจะมีลำดับชั้นอะไรได้หมดเลยแต่ในเรื่องฝุ่นเนี่ย เฉพาะของกระทรวงดูแลเรายังไงอ่ะ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผิดรู้ไหม นั้นถามว่าคนรู้ในประเทศเราเยอะแต่ไม่มีอำนาจทำแต่ไอคนไม่รู้เนี่ยแม่งเป็นใหญ่เป็นโต คุมนู่นคุมนี่กันอยู่เต็มหมดประเทศมันถึงชิบหายอย่างนี้ไงฮะ เศรษฐกิจปีนี้มันจะโคตรโคตรย่ำแย่นะ อย่างน้อยขอมีอากาศหายใจที่ดีๆหน่อยได้ไหม อากาศสะอาดสะอาดอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอนะครับ นี่ก็ทุกคนช่วยกันเรียกร้องนะเนี่ยผมโพสต์ ผมไลฟ์เนี่ยมีคนดูไม่กี่คน แต่ถ้าทุกคนช่วยไปพูดในเพจตัวเองนะแป๊บเดียวครับ อย่าไปพูดแต่เรื่องแก๊งโอริโอ อะไรกัน มัน ผมเข้าใจประเด็นพวกนั้นนะมันก็มีผลกระทบต่อสังคมแหละแต่คุณอย่าไปพูดแต่เรื่องอย่างนั้นกันคุณพูดเรื่อง ที่คุณก็เกี่ยวข้องกันด้วยนะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณลูกคุณพ่อแม่คุณหายใจด้วยกันหมดเลยคุณอยู่จังหวัดไหนอากาศแม่งก็ไม่ดีสักที่ยกเว้น ตามภาคใต้เนี่ยน่าอิจฉามากนะครับ ภาคใต้เนี่ยไม่มีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วก็พอเขมรอะไรเผาเนี่ยทิศทางลมเนี่ยมันไม่ได้ผ่านภาคใต้ด้วย เขาก็ถือว่าเป็น กลุ่มคนที่โชคดีที่สุดนะครับที่อยู่ในอากาศที่บริสุทธิ์แต่เราเนี่ยตั้งแต่ ตะวันออกภาคกลางภาคตะวันออกอะไรขึ้นไปยันเหนือเนี่ย ซวยจริงๆนะครับเรียกว่าซวยจริงๆที่ อยู่ใน location แบบนี้แล้วมีรัฐบาลโง่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ ครับก็ ออกเป็นในเชิงบ่นซะมากกว่าแล้วตอนนี้คิดว่าต้องพอแล้วเพราะว่าถ้าให้บ่นเนี่ยผมบ่นได้อีกเป็นวันนะเพราะผมคับแค้นใจมากเนี่ยพูดเหมือน สบายๆแต่จริงในใจนี่แม่ง น่าจะเกิน100 องศาแล้วตอนนี้ในใจผมนะ คือเหมือนรอวันปะทุแล้วว่า คือผมไปถึงจุดที่ว่าผมเจอ10 ล้อควันดำ วันหนึ่งผมจะต้องโบกให้เขาจอดแล้วคุยแล้วอะคือมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอะ ไม่ควรจะเป็นผมอะ มันควรจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐป่ะครับที่ เจอ10 ล้อควันดำแล้วจัดการ หยุดยึดรถไม่ให้วิ่งแล้วให้อู่มันเอาไปทำอย่างนี้ป่ะวะแต่ทำไมมันยังรับใต้โต๊ะกันแบบทุเรศทุเรศอยู่นะครับ โอ้ยไม่หวังอะไรกับรัฐบาลชุดนี้นะมัน คุณอยากเปิดคาสิโนคุณพูดบนเวทีไม่กี่เดือนเนี่ยแม่งเอาเข้าครม.รับหลักการอะไรกันได้ แต่เรื่องหายใจเนี่ยแม่งทำไมมึงไม่ทำ มันคืออะไรวะประเทศเราอ่ะ มันแก้ได้นะครับเรื่องฝุ่นผมยืนยันนะแก้ได้แต่ขอให้คนที่ รับผิดชอบเนี่ยต้องตั้งใจจริง คือผมเห็นหน้ารัฐมนตรีรายกระทรวงแล้วผมแม่ง อยากย้ายบ้านไปอยู่เมืองนอกมากแล้วก็จะย้ายด้วยครับก็บอกไปแล้วว่าไม่เกิน3 เดือนเนี้ยอาจจะย้ายไอ้3 ปีนะ ถ้าเงินพอเนี่ยผมย้ายไปอยู่นิวซีแลนด์ละคือ ผมหมดหวังอะกับประเทศชาติเราอะคุณจะย้ายบ้านไปอยู่ไหนคุณจะเรียนโรงเรียนดีแค่ไหนคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ ชีวิตแม่งก็ แย่พอกันอะ คุณคิดว่าคุณรอดเหรอลูกคุณเรียนอินเตอร์ เทอมปีละล้านอยู่บ้านหลังละ50 ล้านแม่งก็หายใจอากาศอย่างนี้นึกออกไหมครับ นั่นเอง ความหวังมันอยู่ที่ผู้นำก่อนนะตอนนี้ แล้วผู้นำแม่ง พยายามทั้งลดอคติในใจพยายามทั้ง มองและให้โอกาสทำงานนะ แต่ดูแล้วเฮ้ยอะไรวะ มันไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างเรื่องฝุ่นเนี่ยมีอันนึง คือรถไฟฟ้าฟรีแบบ แม่งคืออะไรวะรถไฟฟ้าฟรีมัน นะฮะเอาเงินตรงนั้นน่ะที่หมดเป็นร้อยล้านที่ไปจ่ายค่ารถไฟฟ้าฟรีไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะไปทำระบบ alert แจ้งเตือนให้โรงเรียน ทั้งประเทศได้รู้ว่าต้องทำยังไงกับเด็กๆเมื่อค่าฝุ่นสูงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นะครับ ก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันบ่นบ่นไปบ่นไปทั้งประเทศเนี่ยบ่นไป หนุ่มกรรชัย โหนกระแสเนี่ยคุณควรเอาใครรู้ไหม คุณควรเอานายกมาคุณควรเอารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฝุ่นมา มันมีทั้งมหาดไทยเกษตรอุตสาหกรรม แล้วก็คอพอก็เกี่ยวนะ คอพอมันอยู่กระทรวงทรัพย์ใช่ไหม ก็เกี่ยวนะมันหลายหลายหน่วยงานคุณเอามาเลย แล้วเอาภาคประชาชนเอาคนที่ลูกเขาตายเอาคนที่พ่อแม่เขาตายไปว่า จากฝุ่น PM อ่ะ ญาติพี่น้องคนตายไปจากฝุ่นเนี่ยไปนั่งฝั่งหนึ่งแล้วนักการเมืองแม่งฝั่งหนึ่ง ในรายการอ่ะนะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยถ้าทำได้แม่งโคตรดีเลย คนแม่งจะได้เข้ามาด่ากันทั้งประเทศแล้วแม่งจะได้แบบสำนึกกันแล้วก็เปลี่ยนแปลงเหมือนอย่างไอ้พวกที่คุณเอามาออกกันนะครับผมว่าเรื่องนี้มันก็ช่วยได้นะครับอันนี้ไม่ได้ไร้สาระนะทำได้ทำเลยนะครับ อย่าเอาแต่เรื่องดราม่าไร้สาระประเทศเราเนี่ยมันเสพดราม่ากันพอแล้วอะมันเกินพอแล้วเอาเรื่องสาระกันบ้างนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆไม่รู้ท่านไหนดูอยู่คนนึงเนี่ยดูไม่เลิกเลยอะ ขอบคุณมากเลยอาจจะเป็นหัวอกเดียวกันป่ะครับที่ เป็นผู้ได้รับผลกระทบใช่ไหมนะเห็นใจนะครับผมเองก็ ทำอะไรไม่ถูกนะลูกป่วยที3คน ลูกไอ ทั้งวัน